SEK LOSO กับ สิบแปด ปีบนเส้นทาง King of Rock and Roll เมืองไทยขวัญใจมหาชน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แจ้งเกิดวงดนตรีหน้าใหม่ตัวจริงในนามโลโซ สู่อัลบั้มแรกโลโซไซตี้
เธอบอกว่าฉัน ไม่ดี
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วงการเพลงไทยร้อนระอุอีกครั้งเมื่อ Rock and Roll พันไทยส่งเพลงอะไรก็ยอมอัลบั้ม Entertainment ไต่อันดับหนึ่งคลื่นวิทยุทั่วประเทศ
ให้เธออยู่กับฉันตรง
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จัดหนักเพลงรักกระแทกใจชาวร็อกอีกครั้งด้วยอัลบั้ม Rock and Roll
แค่อยากให้เธอนั้นเข้า
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อัลบั้มโลโซแลนด์กระหึ่มกึกก้องกับปรากฏการณ์เพลงฮิตมอไซค์รับจ้าง
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
และในปีเดียวกันปล่อยอัลบั้มปกแดงแรงระบาดไปทั่วทุกหัวระแหง
แต่ไม่ไปพันที
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พลิกหน้าประวัติศาสตร์วงการเพลงไทยด้วยการจับคู่กันครั้งแรกของธงชัยแม็กอินไตและ SEK LOSO เกิดเป็นกระแส Talk of the Town งานเพลงที่เจ๋งสุดขั้วในขณะนั้น
ก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่
ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย ชื่อของ SEK LOSO ยังคงเป็นร็อกแอนด์โรลอันดับหนึ่งที่กึกก้องในใจของทุกคน สิบแปด ปี สิบสอง อัลบั้มกว่า สองร้อย เพลงและมากกว่าพันคอนเสิร์ตทั่วโลกล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสำเร็จได้เป็นอย่างดี
บอกว่ารักเธอ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนานร็อกแอนด์โรลเมืองไทยไปกับ ซี ดี Box Set SEK LOSO The King of Rock and Roll Thailand กับ สิบสอง อัลบั้มที่คัดสรรมาเพื่อชาวร็อกแอนด์โรลตัวจริงได้สะสมแล้ววันนี้
We are the rock and roll. We are the rock and roll. Loso, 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 Loso. แค่เพียงรู้ว่าเธอต้องการจากไปหัวใจฉันเริ่มอ่อนแรง แค่เพียงรู้ว่าใจของเธอเปลี่ยนแปลงเรี่ยวแรงของฉันไม่มี ก็มีเธอแล้วใจฉันมีความสุขเธอคือทุกอย่างที่ฉันมี ก็ที่เธอให้มาคือสิ่งที่แสนดีแต่มาวันนี้เธอต้องการไปเธอบอกว่าฉันไม่ดีมาบอกตอนนี้มันสายไปก็ตอนที่ฉันรักเธอกับครึ่งใจถ้าเธอจะไป ก็ไม่ต้องถามเธอบอกว่าฉันไม่ดีมาบอกตอนนี้สายไปก็ตอนที่ฉันรักเธอกับครึ่งใจหากเธอมีใคร ก็ทิ้งฉันไปได้เลย ไม่ต้องห่วงฉัน yeah ไม่ต้องห่วงฉัน นั่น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  now ไม่ต้องห่วงฉัน yeah yeah.
ไม่ต้องห่วงฉัน Yeah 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 ไม่ต้องห่วงฉัน Yeah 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 เออเออไม่ต้องห่วงฉัน